แหม่มครับ
ค่ะ
นี่คือโอกาสครั้งสำคัญของคุณที่จะกลับเข้ามาสู่
ค่ะ
MasterChef Kitchen คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ไหม
แน่นอนค่ะอยู่ได้แน่นอนค่ะเพราะจริงๆที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ของแหม่มตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เราเป็นกลุ่มที่ได้ผ้ากันเปื้อนตั้งแต่แรกที่ตรงนี้มันคือ ที่ของเรา
คุณมั่นใจใช่ไหมครับว่าคุณมีฝีมือ ถ้าคุณไม่มีฝีมือโอกาสของคุณจะจบทันทีนะครับ
มั่นใจมากค่ะ
พิสูจน์ตัวเองครับ
ได้ค่ะ
กว่าจะได้กลับมาคือรอคอยมานานแล้วอ่ะจะให้ฉันกลับบ้านตอนนี้ฉันไม่กลับนะ มันคือการทวงบัลลังก์ของเราคืนน่ะครั้งนี้เราต้องกลับมาให้ได้
แหม่มค่ะ
คือพอถือจานอย่างน้อยเราก็รู้สึกภูมิใจว่าเออครั้งแรกของเราอะเราทำออกมาได้แบบตามที่เราตั้งใจไว้จริงๆค่อนข้างพอใจค่ะ
แหม่มครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณจะทวงบัลลังก์คืนได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ
อธิบายจานนี้ให้เราฟังครับ
จานนี้นะคะเกือบจะเป็นมาโพโทฟูด้วยวัตถุดิบที่มีอย่างจำกัดนะคะแหม่มก็เอามาประยุกต์ดัดแปลงให้มีรสชาติที่คล้ายคลึงมาโพโทฟูก็ใส่เป็นมิรินให้ความเปรี้ยวนิดนึงให้คล้ายๆสไตล์ซุปเสฉวนนะคะแล้วก็เป็นมันบดหยาบท็อปปิ้งข้างบนเพื่อไม่ให้มันเข้มข้นเกินไป ตอนกรรมการชิมคือตื่นเต้นมากคือสำหรับเราอะแต่ว่ามันอร่อยแต่คือ taste แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะก็แอบกังวลนิดๆว่าเขาจะว่ามันอร่อยไหม
เกือบจะเป็นหมาโปโทฟูจานนี้ ตีนวัวที่ทำออกมา นุ่มครับ เชื่อว่ารสชาติเนี่ย ไม่ใช่ว่าเกือบจะเป็นนะครับ มันน่าจะเป็นหมาโปโทฟูมากกว่า มีเผ็ดได้กลิ่นได้รสชาติของความเปรี้ยวที่ใส่เข้าไปแทนน้ำส้มสายชูดำ ส่วนตัวมันเองเนี่ยกินแทนเป็นเหมือนข้าว จานนี้ถือว่า ทำได้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
จานนี้ถึงแม้จะไม่มีตัวหม่าล่าหรือซอสเสฉวนพริกไทยเสฉวนทั้งหลายแต่ยังได้ความเข้มข้นและมีรสเค็มเปรี้ยวหวานเผ็ด รสชาติดีมากครับ
อันเนี้ยได้รสชาติของวัตถุดิบหลักชัดเจนคุณหั่นเล็กแต่คุณไม่ได้ซ่อนมันเลย และคุณฉลาดในการทำมันกึ่งบดให้มันเป็นเม็ดเป็นชิ้นอยู่ อันนี้แหละค่ะสำคัญ มันให้ความรู้สึกเหมือนกินข้าว แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นมันบดแบบฝรั่ง ดิฉันถือว่าคุณผ่านทั้งเรื่องความคิดสร้างสรรค์ การจัดการวัตถุดิบ และที่สำคัญรสชาติดีค่ะ
พอฟังแล้วรู้สึกมั่นใจว่าแบบจานนี้แหละที่จะทำให้เราได้บัลลังก์ของเรากลับคืนมาค่ะ
Haley Konya, H group.